สวัสดีครับ ผมวิทยาสารสนเทศ มาเจอกันเช่นเคยครับ ด้วยผมและคุณอาริส มีความตั้งใจจริงที่อยากให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ได้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ตามต้นฉบับแบบไม่ต้องอ่าน เพียงได้ฟังวันละเล็กและน้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาริส และขอย้ำเลยว่า เรามีความตั้งใจจริงเลยค่ะ ในวันนี้เราทั้งสองคนจะพูดเกี่ยวกับมาตรา แปด มาตรา เก้า มาตรา สิบ และมาตรา สิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ มารับฟังรายละเอียดใน EP ห้า กันเลยค่ะ
ครับ มาตรา แปด นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระตามมาตรา เจ็ด กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งเมื่อ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม คณะรัฐมนตรีให้ออก สี่ ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หก
ค่ะ มาตรา แปด แสดงว่าต่อเนื่องกับมาตรา เจ็ด ซึ่งมาตรา เก้า กล่าวเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจ คือ คณะกรรมการมีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสนอนโยบายและแผนว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ตามมาตรา สี่สิบสอง และมาตรา สี่สิบสาม ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบ ซึ่งต้องเป็นไปตามแนวทางที่กำหนดไว้ในมาตรา สี่สิบสอง สอง กำหนดนโยบายการบริหารจัดการที่เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์สำหรับหน่วยงานของรัฐ และหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ สาม จัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีสำหรับเป็นแผนแม่บทในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ในสถานการณ์ปกติ และในสถานการณ์ที่อาจจะเกิด หรือเกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ โดยแผนดังกล่าวจะต้องสอดคล้องกับนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนระดับชาติ และกรอบนโยบายและแผนแม่บทที่เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงของสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ ต่อเนื่องจากคุณอาริส ในข้อ สี่ กำหนดมาตรฐานและแนวทางส่งเสริมพัฒนาระบบการให้บริการเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ สร้างมาตรฐานเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ รวมถึงส่งเสริมการรับรองมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ให้กับหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานควบคุมหรือกำกับดูแล และหน่วยงานเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หก กำหนดกรอบการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เจ็ด แต่งตั้งและถอดถอนเลขาธิการ
ค่ะ สำหรับข้อ แปด มอบหมายการควบคุมและกำกับดูแล รวมถึงการออกข้อกำหนด วัตถุประสงค์ หน้าที่ และอำนาจ และกรอบการดำเนินด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ให้หน่วยงานควบคุมหรือกำกับดูแล หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ เก เก้า ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามนโยบาย และแผนว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ แผนปฏิบัติการเพื่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัย และการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ สิบ เสนอแนะและให้ความเห็นต่อคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัย สิบเอ็ด เสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีในการจัดให้มีหรือปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัย สิบสอง จัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงานของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยที่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ หรือแนวทางการพัฒนามาตรฐานการรักษาความมั่นคงให้คณะรัฐมนตรีทราบ สิบสาม ปฏิบัติการอื่นใดตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ หรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย
ครับ จบไปแล้วมาตรา เก้า ต่อด้วย มาตรา สิบ การประชุมของคณะกรรมการให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนด โดยอาจประชุมด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีการอื่นก็ได้
ค่ะ แล้วมาตราสุดท้ายในวันนี้ แต่ไม่ท้ายสุดของพระราชบัญญัตินี้นะคะ คือ มาตรา สิบเอ็ด ให้ประธานกรรมการและกรรมการได้รับเบี้ยประชุมหรือค่าตอบแทนอื่น ตามหลักเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนด
แสดงว่าคณะกรรมการในพระราชบัญญัตินี้ก็ได้รับเงินตอบแทนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ค่ะ ตามที่มาตรา สิบเอ็ด กล่าวไว้นะคะ หากท่านผู้ฟังมีประเด็นที่เกี่ยวกับมาตรา หนึ่ง ถึงมาตรา สิบเอ็ด จะซักถามก็ฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ หรือแสดงความคิดเห็นได้เลย
ครับ แล้วเราสองคนจะหาคำตอบมาให้ สำหรับเราสองคนคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ